สวัสดีครับ FC นักสะสม ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญชนิด10 บาท ที่ มีราคาซื้อขาย แต่ราคาซื้อขายที่ว่า เป็นราคาที่ เกินหน้าเหรียญ ไม่ใช่ราคา หลักแสนหลักหมื่น แต่ก็ยังมีช่อง รับซื้อ หลายๆช่อง นะครับเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป รับชม เกี่ยวกับเหรียญชนิด10 บาท ที่ มีความผิดปกติ เป็นเหรียญที่ ผลิตผิดพลาดหรืออย่างไร ถึงมีความนิยมถึงมีราคาซื้อขายกัน เหรียญที่จะให้ข้อมูลเพื่อนๆต่อไปนี้เป็นเหรียญที่ทางช่อง สมาคมชาแนล ขายเป็นประจำ นะครับขายเป็นประจำ ช่องที่รับซื้อก็เป็นช่องของ พ่อค้าซื้อมาขายไป และก็ช่องของแม่ค้าแบ่งปันเหรียญ หรือว่าช่องพ่อค้าซื้อเข้าขายออก นะครับเราก็ ขายไป เป็นประจำ นะครับ เหรียญที่ผิดพลาดเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้เราจะ ไปให้ข้อมูลกัน แต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา นะครับ เหรียญแรก นะครับที่ว่าผลิตผิดพลาด นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลัง ที่มีเนื้อเกินอยู่ นะครับ ระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับ พื้นแพะพื้นของวัดเขาเรียกว่าฐานวัด อรุณ นะครับ แต่ส่วนมาก นักสะสมนิยมเรียก ว่าเรือ นะครับเหรียญมีเรือ นะครับเรือลำประมาณนี้ก็ เขาซื้อขายกันอยู่ที่30 บาท นะครับ เมื่อก่อนช่องสมาคมชาแนลก็ขายเหรียญละ30 บาท สำหรับเหรียญมีเรือ แต่ปัจจุบันนี้ เขาว่าราคามัน ลดลง นะครับราคาลดลง อันนี้ก็อีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ จะเป็นแบบไหนก็ช่าง เขาจะเรียกว่า เหรียญมีเรือทั้งหมด นะครับ เหรียญมีเรือส่วนมากก็จะเกิด อยู่ที่ปีพ.ศ. 2549 ส่วนมากนะครับ ปีพ.ศ. 2549 นะครับ เหรียญแรกที่ชมไป นะครับเป็นปีพ.ศ. 2551 นะครับมีเรือ เหมือนกัน อันนี้ก็ปีพ.ศ. 2549 เหรียญนี้ก็เรือลำใหญ่ ลำใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ จะเป็นลำใหญ่หรือลำเล็ก ราคาซื้อขายก็จะเป็นราคา เดียวกัน เป็นราคาเดียวกัน เหรียญนี้ นะครับจะสวยกว่า เอียงนิดๆแต่เอียงไม่เยอะ ต่อมานะครับ ก็ปี49อีกนั่นแหละ มีเรือเหมือนกัน นะครับ มีเหรียญ ผลิตผิดพลาด นะครับ เหรียญนี้จะมีเรืออยู่2ลำ ปีพ.ศ. 2549 เหมือนกัน อันนี้ก็ปีพ.ศ. 2549 เรือลำใหญ่ขึ้น เรือลำใหญ่ขึ้นกว่าเดิม นะครับ เรือลำใหญ่นะครับ เรือลำใหญ่ขึ้น ปีพ.ศ. 2549 เช่นกัน ราคาเดียวกันเหรียญละ30 บาท นะครับ เพื่อนๆมีก็เก็บนะครับเก็บ เก็บแล้ว ได้เป็นจำนวนเยอะ แล้วก็ ค่อยขาย นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อเกิน เหรียญเนื้อเกิน สำหรับปีนี้ ปีพ.ศ. 2537 จะมีเนื้อเกินอยู่ที่ บนเส้นผม นะครับขออภัยนะครับที่ใช้คำพื้นบ้านพูดภาษาพื้นบ้านนะครับ ในการบรรยาย เราไม่ถนัด นะครับในส่วนของ เนื้อเกินอยู่ที่ บนเส้นผม ไม่สำคัญ เท่ากับ เนื้อเกินที่ มีรูปสัตว์ ที่นี้เนื้อเกินที่มีรูปสัตว์อยู่ที่ไหนอยู่จุดไหนอย่างไร ไม่ค่อยจะมีคนสังเกต ช่องสมาคมชาแนล สังเกต แล้วพบเจอจะพาเพื่อนๆไปดู เป็นรูปสัตว์ นะครับอยู่ที่ พอสำเภาคำว่าภูมิมิพลอดุลยเดชคำว่าภูมิ นะครับพอสำเภาจะเป็นรูปสัตว์ รูปสัตว์กำลังกินเหยื่อ จะเหมือนตัว หนูตัวกระต่ายหรือตัวหมีอะไรประมาณนี้แหละ คล้ายๆนะครับ ผิดปกติ นะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาด นะครับ นี่อีกบล็อกหนึ่ง เรียกว่าบล็อก รูปสัตว์อยู่ที่ ตรงพอสำเภา จำนวนการผลิตก็ไม่ทราบ นะครับ แต่ก็พบเจอ เยอะเหมือนกัน นะครับส่วนที่ขายไปก็ ประมาณ20เหรียญ นะ ส่วนนี้ก็ส่วนเก็บ นะครับ เพื่อก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ถ้าใครยังไม่ พบเจอ10 บาทปีพ.ศ. 2537 มีรูปสัตว์อยู่ที่พอสำเภาคำว่าภูมิสัตว์กำลังกินเหยื่อ นะครับนำมาให้ เพื่อนๆได้ศึกษาไม่ใช่มีเหรียญเดียวนะครับมีอีกเหรียญหนึ่ง นะครับมีอีกเหรียญหนึ่ง เป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ปีพ.ศ. 2537 นี่ก็เหมือนกันนะครับเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ปีพ.ศ. 2537 นะครับ ราคาเหรียญนี้ น่าจะ อยู่ที่ประมาณ100นะครับ เนื้อเกินแบบนี้ ทางช่องของเรา ช่องสมาคมชาแนล นำมาให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่มี อยากจะขาย นะครับช่องรับซื้อก็ สอบถามทาง YouTube ติดตามทาง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ